หรอกเพื่อน ขอดึงหน่อยแล้วกันนะเพื่อน เน้นๆแล้วกันนะรู้เรื่องกระเบื้องแตกไอสัตว์มาดิมาเนี่ย บอกแล้วโอ้50คูณ50พอ บอกเลย รอดูเลยเพื่อนมึงรอคุณนะผมโอ้โห comeback มาแบบงงๆนะ
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่เติมมาเต็มกราฟควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมว่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราอยู่ช่องเต็มกราฟ channel กันอีกเช่นเคยนะเพื่อน มาถึงก็ไม่ต้องพูดเยอะแยะให้มันมากความหรอกเพื่อนจัดเลยแล้วกันนะ วันนี้ทุนมาที่ 2,000 นะครับเบาๆนะ วันนี้เราจัดเบาๆให้เด็กมันดูแล้วกัน ไหนใครเป็นเด็กขอเสียงหน่อยดิ ไป สำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะทุกคน ลุยเพื่อนเดี๋ยวขอกด bet 40ก่อนนะแล้วเราจะซื้อเลยโอเคเปล่า มา ถึงเวลาละเพื่อน ซื้อไปเลย 2,400 มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งกลัวอินอะมาเนี่ย หมดก็หมดครับผม ไม้เดียวเลยให้มันรู้ไปเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่านะเพื่อน ลืมบอกไปเลยวันนี้เรามาจัดเกมสวีทโบนันซ่าครับช่วงนี้ติดสวีทโบนันซ่าทุกคน ติดจัดเลยอ่ะผมว่ามันแตกดีอยู่นะเกมค่าย PP Pragmatic Play อ่ะ โอ้โหคุณอย่างเยอะมึงไม่จ่ายมึงไม่ combo เลยขอร้องเพื่อนจ่ายหน่อย จ่ายหน่อยดิดูดีตัวคูณโคตรเยอะแม่งไม่ combo โอ้ หัวจะปวดว่ะ390เอามาทำไมเพื่อนมันน้อยเกิน มันน้อยเกินไปหรือเปล่า หมุนสุดท้ายว่ายังไง หมุนสุดท้ายว่ายังไง สวยงามตามท้องเรื่องครับผมไหลต่อโอ้โหไม่ไหลต่อวะ ขาดทุนยับไม้นี้ ซื้อไป 2,000 ครับผมจ่ายมา 1,100 โอ้โห ว่าแล้วไงถ้าซื้อจะเป็นอย่างนี้นะ มาจัดต่อเลยแล้วกันไม้ 1,200 อย่าไปยอมอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง จะต้องจัดให้หนักนะเอาให้มันมันหน่อย สวยโอ้โหคอมโบตัวแพงมาไม่มีต่อครับผม โอ้โหตัวแพงอุตส่าห์เข้าแล้วทุกคนเมื่อกี้ เยลลี่เขียวออกยากนะบอกเลยนะ กว่าจะหล่นมาทีนานๆถึงจะมาทีนะครับ แต่แม่งไม่มีตัวคูณโอ้โห เจอแบบนี้กูปวดหัวเลย แล้วก็ว่ารัวๆครับผมแล้วก็ว่ารัวๆครับผมโอ้ยเยลลี่ม่วงเยลลี่ม่วงตัวแพงอีกก็ไม่มีตัวคูณเหมือนเดิมครับโอ้โห เฮ้ยกูท้อว่ะขาดทุนนี้มานี่ ดูจากทรงละ ไม่นะเอ้ยบวกสปินมาอีก5ว่ะ เฮียต่อลมหายใจไป นึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้ ปั๊มหมอช่วยชีวิตไปเมื่อกี้ปั๊มขึ้นมาสวยงาม ไหลต่อดิมันไม่ไหลต่อนะ สามหมุนสุดท้ายว่าไง สามหมุนสุดท้ายว่าไงโอ้โหว้าวทุกหมุนเลยว้าวทุกหมุนหมุนสุดท้าย ไอ้เหี้ยดูดิดูมันทำดิ ซื้อ2ไม้ขาดทุน2ไม้ครับ โอ้ มากดเบ็ด45แม่งเลยหมดก็หมดไอ้เหี้ยวัดไป โอ้โห คลิปนี้น่าจะไม่รอดแล้วทุกคนหมดชัวร์ ไอ้เหี้ย ดูไม่ทำตัวเฮ้ยไหลไหลไหลสวยไหลสวยเพื่อนแบบนี้แบบนี้คุยกันได้ เฮ้ยอีกตัวเดียวอีก2ตัว ไหลสวยอยู่ไหลสวยอยู่ เอาไงต่อสวย นั่นแหละ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมไปต่อดี ไหลต่อเพื่อน500สุดท้ายครับผม โอ้โหเตรียมตัวลาโลกเตรียมตัวอุ้ยต่อนี้แอปเปิลเต็มแผงไหลมาต่อ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อนองุ่นต่อลูกพีชต่อแตงโมต่อครับผม ไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวผมขอซื้อเลยแล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะกำลังไหลดีตอนเนี้ย700นี่แหละซื้อตอนนี้แหละน่าจะดีที่สุดละ สวยเพื่อน สวยเลยแบบนี้ ไหลต่อมาซื้อตอน900นี่แหละ ลุยเลยแล้วกันไม้900ไป ซื้อไม้แรกขาดทุนไม้ที่2ขาดทุนไม้ที่3อย่าขาดทุนนะเพื่อนไม้ที่3ขอกำไรนะเพื่อน ต้องให้กูไหว้ไหมฮะ ต้องให้กูไหว้ไหมถึงจะจ่ายกูอะเพื่อน อย่าทำตัวเสียงเคงขอร้อง7หมุนว่ายังไงไหลต่อหูหายไปทั้งแผงหายไปทั้งแผงแตงโมมาต่อเพื่อนแตงโมมาไหลต่อตัวคูณอยู่ไหนคูณ100หล่นลงมา คูณแค่13มึงไม่พอนะเพื่อน คูณ13มันน้อยเกินตอนนี้ได้มาแล้ว400ครับผม5หมุนสุดท้ายว่ายังไงสวยงามตามท้องเรื่อง ไหลไปต่อ ไหลไปต่อตัวคูณอยู่ไหน โอ้โหตัวคูณน้อยเกินเลยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เซนสเตชันมันเนี่ยเซนสเตชันไปดิ ก็มาดิครับผม945นะ กดข้ามไปเลย ไม้ตาต่อรอเราอยู่ไหลโอ้โหตัวคูณอย่างเยอะไหลต่อไม่ไหลต่อเพื่อน ถ้า combo ต่อแล้วมึงรู้เรื่องคูณ43ไปลงที่เซนสเตชันอีกรอบ 1,300 รอบเนี่ยไอ้เหี้ยก็มาดิวะ ก็มาดิฮู้ฮู้ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อน ขอดึงหน่อยแล้วกันขอดึงหน่อยแล้วกัน ขอดึงหน้าหน่อยแล้วกัน ขอดึงหน่อย 3หมุนสุดท้ายผมไม้นี้กำไรละต้องซื้อถึง3ไม้ในวันถึงจะกำไรนะ เล่นสวีทโบนันซ่าต้องซ้ำนะครับไม้แรกขาดทุนไม้2ต้องซ้ำนะไม้2ขาดทุนอีกไม้3ต้องซ้ำต่อ ไม่งั้นแม่งไม่ได้กับมันโอ้โหคูณ40แต่ว่า combo อย่างน้อยเลยว่ะ คูณ40แต่ combo อย่างน้อยเลยซูเปอร์บีไปดิ สรุปไม้นี้ซื้อไป900ได้มาทั้งหมด 3,200 ครับกำไรประมาณ 2,000 กว่าบาทนะมาจัดต่อเลยแล้วกัน จัดต่อไม่รอแล้วนะ ปั่น10ทีซื้อเลย ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะไปต่อเลยไปต่อเลย มา โอ้โหซื้อได้ 2,800 2,800 ก็ได้มา ขอเน้นๆแล้วกันนะเพื่อนเน้นๆแล้วกันนะเพื่อน ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนวะไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนหมุนมาดอกแรกไม่ว่าวซะด้วยไหลต่อครับไหลต่อครับคูณ20ไปคูณ20ไปไหนมาแล้วก่อนไหนมาก่อนแล้ว728นะทุกคน ไหลไปต่อ ขอเน้นๆสักทีเหรอวะ เน้นๆสักทีเหรอวะ จัดให้พ่อหน่อยลูกโอ้โหยังขาดทุนอยู่นะเพื่อนซื้อตั้ง 2,800 นะเพื่อนองุ่นลงมาต่อหูดอกนี้ว่าไงครับผมกล้วยไหลลงมาตัวคุณอยู่ไหนตัวคุณอยู่ไหนเพื่อนตัวคุณเอาตัวคุณมาก่อนไอ้เส เอาตัวโอ้โห คุณแค่16มันไม่พอนะมันไม่พอนะเซนสเตชันไหมดอกนี้ 2,700 ครับผม รู้เรื่องกระเบื้องแตกไอสัตว์มาดิไม้เนี่ย บอกแล้วอย่าให้เอาจริงครับผมยังไม่จบครับผมเลยอีก5หมุนดูกันยาวๆดูกันยาวๆกล้วยไหลลงมาต่อกล้วยไหลลงมาต่อแตงโมอะไรลงไหลลงมานี้ ลิ้นเริ่มพันกันแล้วลิ้นเริ่มรวนแล้วตอนนี้ อะไรก็ได้ตอนนี้ อะไรก็ได้โอ้โหแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลตัวแพงแม่งไม่จ่ายหรอกจ่ายยากครับผมแอปเปิ้ลนะจริง 4,300 เข้าไปแล้วผมขอสัก 5,000 ได้ไหมไม้นี้ขอสัก 5,000 ได้ไหมให้พอใจเลยโอ้โห50คูณ50 combo ทีเดียวกูถามจริงเพื่อน โอ้โหคูณ50 combo ทีเดียวเองวะ ไม่ถูกต้องนะ โอ้สรุปได้มา 5,000 จริงครับผม 5,000 กับอีก5 บาทนะ ไอ้เหี้ยขออะไรได้งั้นเลยมาจัดต่อเลยแล้วกันไม้ 4,500 นะ ลืมบอกไปทุกคนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะน้องๆหนูควรได้รับคำแนะนำจะซื้อจนกว่าจะแตกนะครับผมซื้อจนกว่าจะพอใจนะ เอาอีกสัก3ไม้แล้วกันซื้ออีกสัก3ไม้พอเลยโอเคเปล่า สวยงาม ไหลไป ไหลไปต่อโอ้โหไม่ไหลต่อว่า ไม้นี้ซื้อไป 4,500 นะทุกคนนะต่ำๆต้องมีหมื่นนะเพื่อนไม้เนี่ยไม้นี้ต่ำๆต้องมีหมื่นนะ ขอเน้นๆโอ้โหคูณ30มาไม่จ่ายคูณ100มาไม่จ่ายโอ้มึงดูมันทำตัวดิมึงดูมันทำตัวดิสัตว์ แตงโมไหลลงมาต่อไม่คูณ6ไอ้เหี้ย combo แทบตายคูณแค่6ซื้อ 4,500 นะเพื่อนไม่ซื้อ450นะเพื่อนการุณาจ่ายกูด้วย เห็นแม่ไม่จ่ายเลยสัตว์นิ่งเงียบนิ่งกืดเลย ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย หมุนสุดท้าย คูณ20ไปไหลต่อนั่นแหละเพื่อนโอ้โหดอกนี้ดอกนี้ครับผมไหลต่อครับผมดอกนี้โอ้โหตัวคุณอย่างแน่น บอกเลย บอกเลย รอดูเลยเพื่อนมึงรอดูเลยเพื่อนมึงรอดูเลยเพื่อนเซนสเตชันมาอีกดอกไอ้สัส รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะเพื่อน นึกว่าจะขาดทุนนะผมโอ้โห comeback มาแบบงงๆนะ สรุปไม้นี้ซื้อไป 4,500 นะครับได้มา 7,800 กำไรประมาณ 3,000 กว่าบาทนะ มาไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายพอไม้ 7,500 ไม้นี้ได้หรือเสียผมขอพอเลยนะทุกคนนะ ซื้อไป 5-6 ไม้ละเหนื่อยละ ขอกำไรสัก 30,000 นี่ไม้นี้ได้ป่าวะโอ้โหว้าวรัวๆเลย <laughs> ขอทุนคืนก่อนแล้วกันเอาทุนมาคืนก่อนเส เอาทุนมาคืนก่อนเส5 หมุนสุดท้ายจะไม่จ่ายเลยเหรอวะ เอาหน่อยดิเพื่อน โอ้โหมึงดูดิ มึงดูมันทำตัวเฮ้ยดอกนี้ไหลมาเฮ้ยคูณ100ป่ะนะคูณ100ป่ะนะคูณ50มาไหลต่อไหลต่อครับผมช็อตนี้ไหลต่อไหลต่อไหลต่อรู้เรื่องแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะ 17,000 เบาๆ sensation ไปดิเฮียก็มาดิวะ เมสันเมาส์ไอ้เฮีย คืนนี้เมสันเมาส์ลงเจอกับอาร์เซนอลนะทุกคนอย่าลืมไปติดตามมันด้วยนะครับ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณโอเคครับผมขอพอเลยแล้วกันนะทุกคนนะทุนมา 2,000 นะครับได้มาทั้งหมด 17,000 นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ